ถ้าของเล่นที่แตกหักของเด็กคนหนึ่ง ซ่อนเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเธอได้ คุณจะยังกล้าจับมันอยู่ไหม ในห้องที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในของเล่นชิ้นนั้น แอละมันไม่ได้ต้องการแค่ให้เธอฟัง แต่มันต้องการออกมา เรื่องเด็กหญิงกับของเล่นที่แตกหัก แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดหน้าต่างเข้ามาเป็นเส้นบางเฉียบ ฝุ่นลอยยวนในอากาศราวกับกำลังเต้นช้าๆ เด็กหญิงนั่งอยู่กลางห้องเงียบงัน มือเล็กกำของเล่นไม้ที่แตกหักไว้แน่นจนรู้สึกถึงเสี้ยนคมที่ทิ่มผิว เสียงลมพัดผ่านหลังคาเก่าเกิดเป็นเสียงหวีดต่ำๆ กลิ่นไม้ชื้นลอยอวนเหมือนจะเข้ามาใกล้ทีละน้อย เธอมองรอยแตกกลางตัวตุ๊กตา รอยแยกนั้นเหมือนกำลังขยับขยายช้าๆอย่างมีชีวิต เสียงดังกรอบแกรบดังขึ้นจากในรอยแตก เด็กหญิงเบิกตากว้าง แผ่นหลังเย็นเฉียบเหมือนมีน้ำแข็งไหลผ่าน เธอค่อยๆเอียงหน้าเข้าไปใกล้ ลมหายใจของเธอสั่นไหว และในความเงียบที่กดทับจนหูอื้อ มีบางสิ่งขยับตัวอยู่ข้างในของเล่นนั้นสิ่งที่ขยับอยู่ข้างในของเล่นนั้นทำให้หัวใจของเด็กหญิงเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากกอก เธอนิ่งค้าง ลมหายใจเกือบหยุด นิ้วเล็กที่กำของเล่นไว้เริ่มสั่นจนได้ยินเสียงกระทบกันเบาๆ รอยแยกบนตัวตุ๊กตาแผ่วไหวเหมือนถูกดันจากด้านใน แสงบางอย่างลอดออกมาเป็นเส้นเล็ก ไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์ ไม่ใช่แสงจากหลอดไฟ แต่มันเป็นแสงที่สั่นไหวเหมือนนมาหายใจของสิ่งมีชีวิต เด็กหญิงขยับตัวถอยหลังช้าๆ หัวเข่าครูดกับพื้นจนรู้สึกได้ถึงเสี้ยนไม้ กลิ่นฝุ่นและกลิ่นไม้ชื้นเริ่มเข้มข้นขึ้น เหมือนห้องทั้งห้องกำลังปิดเข้าหากันอย่างช้าๆ เสียงกรอบแกรบดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังกว่าเดิม เหมือนมีกรงเล็บข่วนอยู่ในนั้น เสียงนั้นไหลลอดออกมาตามรอยแตก ค่อยๆดังขึ้นจนเหมือนอยู่ตรงข้างหูของเธอ เธอรู้สึกถึงลมหายใจเบาบางที่แตะหลังมือ อุ่น ชื้น และคงอยู่ยาวนานเกินกว่าจะเป็นภาพหลอน เด็กหญิงรีบยกของเล่นออกห่างตัว แต่ยิ่งเธอถอย รอยแตกยิ่งแผ่กว้าง เหมือนของเล่นจงใจเปิดเผยบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น เธอกลืนน้ำลายยากลำบาก ลำคอแห้งผากเหมือนมีทรายอยู่เต็มปาก แสงประหลาดนั้นเริ่มเต้นเป็นจังหวะ ครั้งช้า ครั้งเร็ว เหมือนกำลังสื่อสารบางอย่างที่เธอฟังไม่ออก ใต้แสงสั่นไหว เธอเห็นรูปทรงบางอย่างเคลื่อนไหวภายใน เล็ก ยาว บิดตัวไปมาเหมือนเงามืดในน้ำลึก เสียงหัวใจตัวเองดังจนกลบเสียงลมที่พัดรุนแรงอยู่บนหลังคา เสาไม้ที่เก่าและผุเริ่มส่งเสียงลั่น ราวกับบ้านทั้งหลังรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังตื่นขึ้น เธอยื่นมือออกไปช้าๆ แม้หัวใจจะร้องบอกให้หนี แต่เธอกลับถูกดูดเข้าสู่ความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่อาจต้านทาน นิ้วปลายเล็กแตะขอบรอยแตก สัมผัสนั้นเย็นกว่าที่คาด เย็นจนชาหัวใจ เหมือนหยิบเอาน้ำแข็งมาจ่อชิดผิว ทันใดนั้น เสียงบางอย่างก็หลุดออกมาจากรอยแตก ไม่ใช่เสียงข่วน ไม่ใช่เสียงกรอบแกรบ แต่เป็นเสียงกระซิบของเด็กเล็กอีกคน เสียงที่อ่อนจนแทบไม่ได้ยิน แต่ก็ชัดเจนพอจะทำให้เลือดของเธอเย็นลงทันที เด็กหญิงชะงัก คำกระซิบดังซ้ำอีกครั้ง เหมือนเรียกชื่อของเธอ ชื่อที่ไม่มีใครในบ้านเรียกในเวลานี้ ชื่อที่เธอเพิ่งบอกของเล่นตัวนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนขณะเล่นคนเดียว ลมหายใจติดขัดกลางอก เธอก้มลงฟังให้ใกล้ขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบเริ่มยาวขึ้น เหมือนคำพูดที่ยังไม่ชัดเจน เหมือนจะบอกความลับบางอย่าง ความลับที่ไม่ควรถูกเล่าด้วยเสียงของเด็กที่ไม่ควรอยู่ในของเล่นที่แตก เธอชันเข่าขึ้นมากอดอกแน่น ความมืดในห้องหนาแน่นขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ แสงอาทิตย์ยามเย็นที่เคยลอดหน้าต่างเข้ามาดูเหมือนจะถูกกลืนหาย อากาศเย็นลงจนเธอเห็นไอออกจากปาก ภายในรอยแตก เงาเล็กนั้นเริ่มดันออกมาเหมือนกำลังพยายามหนีจากกรอบไม้ เสียงตุ๊บเบาๆดังสองครั้ง แล้วแสงก็สาดออกมาแรงขึ้น เด็กหญิงยกมือขึ้นบังหน้า แสงนั้นแหลมคมเหมือนใบมีด เฉือนผ่านความมืดไปทั่วห้อง ทำให้ทุกอย่างบิดเบี้ยวเหมือนอยู่ในกระจกแตก จากในของเล่น เสียงฝีเท้าเล็กๆเริ่มดัง ไม่ใช่เสียงข้างในอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่ก้องอยู่บนพื้นไม้ตรงหน้าเธอ เด็กหญิงหันขวับ หัวใจร่วงลงไปอยู่ที่พื้น เพราะตรงปลายขอบแสงนั้น เธอเห็นรอยเท้าเล็กเท่ารอยเท้าของเธอ แต่มีมากกว่าหนึ่งคู่ และทั้งหมดค่อยๆ ปรากฏขึ้นทีละคู่ ทีละคู่ เหมือนมีใครหลายคนกำลังเดินเข้ามาใกล้เธอในความมืด รอยเท้าเหล่านั้นหยุดอยู่ห่างจากเธอไม่ถึงหนึ่งช่วงแขน อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เสียงกระซิบที่เคยเบากลับดังใกล้จนเหมือนเป่าข้างหูของเธอโดยตรง สิ่งที่อยู่ในของเล่น สิ่งที่กำลังจะก้าวออกมา อยู่ใกล้มากกว่าเดิม ใกล้จนเธอรู้สึกถึงแรงสั่นของพื้น และก่อนเธอจะทันได้ขยับตัวหนี เงาเล็กนั้นเริ่มยกศีรษะขึ้นช้าๆจากพื้น แสงสั่นไหวหายไป เหลือเพียงดวงตากลมโตคู่นั้นที่ลืมขึ้นในความมืด ดวงตาที่สะท้อนใบหน้าของเธอ แต่ไม่ใช่ใบหน้าตอนนี้ มันสะท้อนใบหน้าของเธอในตอนที่ร้องไห้อย่างหนักเมื่อหลายปีก่อน วันที่ของเล่นตัวนี้แตกเป็นครั้งแรก และเงานั้นก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น มากขึ้น โดยไม่ส่งเสียงใดๆทั้งสิ้นเงานั้นหยุดอยู่ตรงหน้าเด็กหญิง ใกล้จนเธอได้ยินเสียงหายใจอุ่นที่พ่นออกมาเบาๆ เหมือนเสียงของตัวเธอเองในวันที่ร้องไห้ครั้งนั้น ดวงตากลมโตคู่นั้นค่อยๆมืดลง แสงที่เคยสว่างจากภายในของเล่นก็เริ่มจางหาย รอยแตกบนตัวตุ๊กตาหยุดสั่น ความเงียบค่อยๆแผ่ซ่านกลับเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็ว เด็กหญิงยกมือขึ้นประคองของเล่น ลมหายใจกลับมาเป็นจังหวะ หัวใจเต้นช้าลงทีละนิดเหมือนกำลังถูกปลอบโยนด้วยแรงบางอย่างที่มองไม่เห็น เงาเล็กที่ยืนตรงหน้าเธอค่อยๆก้มศีรษะ ราวกับส่งคำลาจากที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำ แล้วร่างนั้นก็สลายตัวเป็นเส้นแสงเล็กๆ เส้นแสงเหล่านั้นลอยยวนในอากาศเหมือนเกล็ดฝุ่นสีทอง ก่อนจะค่อยๆซึมกลับเข้าไปในรอยแตกของของเล่นอย่างสงบ แสงสุดท้ายดับลง รอยแตกปิดตัวเข้าหากันจนเหลือเพียงรอยร้าวบางๆ ไม่สั่นไม่เรืองแสง กลับกลายเป็นของเล่นที่เงียบงันเหมือนเดิม เด็กหญิงวางมือบนหัวตุ๊กตา สัมผัสนั้นไม่เย็นไม่แหลมคม แต่กลับอบอุ่นอย่างประหลาด เหมือนมีใครกำลังบอกให้เธอไม่ต้องกลัวอีกต่อไป เธอสูดหายใจลึก เงยหน้ามองห้องที่เริ่มสว่างขึ้นจากแสงยามเย็นที่กลับมา ฝุ่นในอากาศลอยช้าๆ ทุกอย่างนิ่งสงบเหมือนเหตุการณ์เมื่อครู่ไม่เคยเกิดขึ้น เด็กหญิงลุกขึ้นยืน โอบกอดของเล่นที่กลับมาสงบไว้แนบอก ก้าวเดินออกจากห้องด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิมเล็กน้อย และเมื่อเธอหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย เธอเห็นเพียงห้องว่างเปล่า ไม่มีเงาเล็ก ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงความเงียบที่อ่อนโยนและแผ่วเบา เธอก้าวออกจากห้อง ปิดประตูลงอย่างช้าๆ พร้อมความรู้สึกว่าบางสิ่งได้ยุติลงแล้ว อย่างเรียบร้อยและสงบที่สุด